อนามัย
แก่งนาง ตรงแก่งนาง
แก่งนางตรงไหน
ที่แก่งนาง
ก็ทางเข้าไปทางไอ้นาวสารแว่น่ะ
สันไปเข้าไปอีกใช่ไหม
เข้าไปอีก12 โล
เข้าไปอีก12 โลโอ้ไปฉีดวัคซีนมา
วัคซีนเข็ม2มา
อ๋อผมก็ดูเอ๊ะสนามเอ๊ะมันไม่ใช่กกตูมก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่ดูอยู่
ผม โอเค
ไปฉีดวัคซีนเข็มสองมานะคะ
แวะ ไปนะ
เมื่อคืนก็ดูอยู่มาถึงหารีสอร์ทนอนก็ดูอยู่ตามดูอยู่ว่ามาถึงไหนมากันไหวไหม
มาทาง เขาวง ครับก็นอนที่ขอนแก่นที่รีสอร์ทนั่นนะ
อืม
ยูทูบเบอร์ก็มารุมนะรอถ่ายลุงกันเป็นแถว
ครับ
มาลง
เดี๋ยวเก็บเอาของลงก่อน
เลยนะครับ เหมือนเดิมฮะ
อ่า
ของลงก่อนของ
ก็มารอรับลุงเหมือนเดิมนะฮะ
ลุงมาแล้วนะคะแต่ก็เป็นลุง
โอ้ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
พันธุ์ไทยบ้านนอกนะคะ
ลุงพันธุ์
แต่ขับรถลุงเนาะ
ก็ลุงพันธุ์เนี่ยครับ
ลุงพันธุ์ขับรถลุงพล
อ๋อรถลุง
นี่ลุงพันธุ์
นั่นน่ะนั่นน่ะสิค่ะ
นี่ก็ลุงเหมือนกัน
ลุงพันธุ์ขับรถลุงพล
ลุงเหมือนกันนะฮะ
ลุงพลไม่อยู่ลุงพันธุ์ขับรถมา
ลุงพลเปลี่ยนไป
<laughs> เอ๊ะลุงพลสูงกว่านี่เนาะ
ลุงพลเปลี่ยนไปกลายเป็นลุงพันธุ์บอก
ลุงพลเปลี่ยนไปกลายเป็นลุงพันธุ์
ใช่ค่ะ
อืม
ก็กลับมาถึงอย่างปลอด้ภัย
โอ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ23ท่านนะครับ คุณโอวรานสวัสดีครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆขอบคุณ
ก็มา
สวัสดี
ครับ
อัปเดต
ทุกท่านนะครับนะบรรยากาศยามเย็นระหว่างรอลุงพลนะฮะ
คุณโอนะครับคุณรัก สวัสดีตอนเย็นครับผมรอกดให้อีกรอบค่ะมาจากช่อง
ระหว่างรอลุงพลลุงพันธุ์กลับมาก่อนนะครับ
น้องรอมค่ะอ๋อคุณพามกดให้แล้วขอบคุณครับ
ลุงพันธุ์มาถึงก่อนนะคะ ลุงพันธุ์
คุณมาลีนะครับคุณสิริออนมากดให้แล้วค่ะ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
มี FC หลายๆท่านคิดถึงลุงพันธุ์เนาะ
ไม่ชัดเลยเหรอครับ ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งแถลงข่าวนะครับลุง
โอ้โหอย่าเพิ่งแถลงข่าว
อย่าเพิ่งแถลงข่าวนะครับขออนุญาต ปิดสัญญาณไวไฟก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
ลุงพันธุ์ ถึงมาแต่ลุงพล ถ่ายแบบอยู่อ๋อลุงพันธุ์มาถึงแต่ลุงพลถ่ายแบบอยู่
อ่ะลุงพันธุ์ไปถ่ายแบบกับลุงหรือเปล่า
ไม่ไปครับลุงพันธุ์ไปพิษณุโลก
อ๋อไม่ได้ไป อ๋อ
ลุงพลไปถ่ายแบบ
ไปถ่ายแบบกับน้องต้นอ่อนนั่นบอกคะ
ไม่ใช่ครับไปถ่ายแบบกับป้าแตนครับ
อ๋อ
ถ่ายแบบ
ไปกี่วันนะครับ
ทีทีสกิน
2 วัน
สวัสดีมอมแมมครับชัดแล้วนะครับชัด
หลายวันแล้วนะ 3 วันแล้ว
หรือยังครับมอมแมม
3วัน
ใช่
สวัสดีคุณบุญส่งครับชัดหรือยังครับคุณอัญชลี
ชันชัยสวัสดีลุงอนุวัฒน์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ทุกท่านครับผมสบายดี
สวัสดีนะคะลุงพันธุ์
พี่น้องคือถึงพี่น้องทุกท่านเด้อพี่น้องเนี่ย
กินฮอดคือกัน
ครับเป็นไงบ้างครับไปพิษณุโลก
เป็นห่วงอยู่เด้อ
อ่า
เป็นไงบ้าง
มันเข้าไปกลางคืนเนาะออกจาก
บ้านอย่างปลอดภัยแล้ว
คือที่แรกนะก็คือตามที่ทราบเนาะว่า ไปถึง พังโคน
ครับ
ครับแล้วในนี้ก็เลย โทรแจ้งคุณลุงว่าเราไปธุระนะ นี่ทางคุณลุงเพิ่นก็ คือความเป็นห่วงนะ
ครับ
เพิ่นก็เลย สอบถามว่ารถเป็นอะไรจังไดนะ รถข้างนอกเป็นแบบไหนแบบไหน
ครับ
ก็อธิบายเพื่อนฟัง นี่ทางคุณลุงเพิ่นก็บอกว่า ย่านรถข้างนอกบ่ฮอด
อืม
ย่านรถข้างนอกบ่ฮอด
มาออกมาออกมามาเอายืนหน้ารั้วกันแล้วกันอ่ะ มากล้องมายืนตรงนั้นแหละยืนตรงนั้นแหละอ่ะยืนตรงนั้น เอาละเอาละเอา
มือ
เดี๋ยวเอามือมาด้วย
เลย ฮะ ก็เลย เพิ่นย่านว่า ระยะทางมันยาวไกลเนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยก็ย่านบ่ฮอดนั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยว่า กลับมาเอารถของคุณลุงนี้ไป ผมก็ในเบื้องต้นผมก็ เกรงอกเกรงใจเพิ่นนะเพราะว่าเฮากับบ่เคย
ครับ
ครับเพิ่นจะเชื่อนะ ด้วยความที่เฮา ก็ บ่อยากเป็นการรบกวนเพิ่นนะเพราะว่าถ้าอย่างนั้นอย่างนี้มัน สิลำบากใจ ด้วยความที่ว่า ผมก็เลยบอกคุณลุงว่า ผมจะเอารถผมนี่ละไป ผมจะเอารถผมนี่ละไป คุณลุงมันก็ถามเรื่องยางเรื่องอย่างนะ ว่าเป็นแบบนี้ก็เลยว่าทางนั้นก็ กลับมาไปบ่ฮอดดอกคุณลุงว่าการยันบ่ฮอดนะ เพราะว่ามันต้องขึ้นเขาขึ้นอย่างนะประมาณนั้น ก็เลยตัดสินใจนะครับ
ทำไมกลับมาสองคนเอง
กลับมา พอกลับมาเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็คือจะมาเอาเปลี่ยนรถตามที่ทราบเมื่อนั้นแหละ นะครับ
ครับเห็นพอดี
วันนี้หลังจากหันก็เดินทางไปทางเก่าเลยบัดนี้ ก็ต้องไปพังโคน สกลนครพังโคนแล้วก็
ผมเป็นห่วงเดินทางเพราะเดินทางนั้นมันไกล
ไปทางอุดรนะครับแล้วก็ออกหนองบัวลำพู คือเดิมนะผมเคยไปทางนั้นผมก็ไปได้ถึงด่านซ้ายนะ
ด่านซ้ายมัน
วันนี้ถ้าทางอื่น ผมไม่เคยไปมัน
ไม่คุ้นทางเออไม่ชิน
ไม่ชำนาญทาง และวันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าเรื่องฝนตกเรื่องถนนขาดอะไรทางเพชรบูรณ์ทางพุ้นน่ะ
อืม
อืม
ก็เลยไปทางนั้น
ครับ
ก็ไปทางนั้นก็ไป จนฮอดพุ่นได้ ไปกับพักไปน้ำนอนไปน้ำนะน้ำปั๊มน้ำอย่างไป ก็โอเคแต่ว่ารถของคุณลุงก็สภาพดีมากๆเนาะแล้วก็เรื่องความปลอดภัยเรื่องอย่างก็โอเค เข้าก็ไปวันนี้พ่อไปฮอด พุ่นแล้วออกจาก ด่านซ้ายออกจากด่านซ้ายแล้วก็
นครไทย
ขึ้นนครไทย
ครับผมคิดพอแล้วนะครับ
นครไทยกับไปอันอำเภอบางทอง
นครด่านซ้ายทางยังอันตรายอยู่ไหมแบบนี้ไหม ตอนขึ้น
ทางจะใหญ่กว่าเก่าแล้วครับ
อ๋อ
จะใหญ่กว่าเก่าแล้วก็สะดวกกว่า
อืมอืม
ไปวังทองแล้วก็ออกไปพุ่นแล้ว ขึ้นไปกับ ฮอดพิษณุโลก
พอวังทองก็เข้าพิษณุโลกเนาะ
ครับแต่เป็นมือใหม่แล้วล่ะ
อืม
เป็นของวันใหม่ก็คือเป็นไปฮอดพิษณุโลก
ครับ
ขอบคุณฝากไว้กับนี้นะคะ
เที่ ยงพอดี
เพราะเห็นตอนเช้ากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ภูเรือ
แม่นไปฮอดภูเรือบัดพอดีพี่น้อง เราพักรถเติมน้ำมันนะ
อืม
พี่น้อง FC ผ่านมาพอดี
โอ้โหมีคนดูแลตลอดทางอยู่เหมือนกัน
มาก็เลย ก็เลยรู้จักกันเพิ่นก็เลย อัน กินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เพิ่นก็มี ความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ละเอากะโอเคนะเป็น FC ของพี่น้องยูทูบเบอร์เฮาทุกช่องนี่ละเป็น FC ของคุณลุงคุณป้าน้ำ
อืม ครับ
หลังจากหันมาแล้วก็ พูดแล้วเหงาไปฮอดพูดละ ฮอดพิษณุโลกนะ อันนั้นคือ ช่วงไป วันนี้ช่วงมาบัด ช่วงมาก็ออกมาจากพิษณุโลก มาทางนี้ทางคุณลุงก็บอกว่าให้มาทางนี้นะ
มาทางเขาค้อนี่
ระยะทางขับจะใกล้แน่
ขึ้นวังทองขึ้นเขาค้อออกมา
ครับ
อืม
ก็ บ่าย3 4 โมงนะ ออกเดินทาง4 โมง
อ๋อแปดแล้วค่ะแปดแล้วขอบคุณค่ะ
รถเช็ครถเช็คอย่างสภาพโอเคอยู่แล้ว
โอ้มาเร็วนะเดินทาง4 โมง
ครับออกมาจะพูดมาบัดนี้ ก็มาค่ำอยู่ลมซัก
อืม อืม
นะครับมาเขาขอมัน พัดไปคนละแบบได้บัดนี้ว่าเขาทั้งเมืองเลยก็อุ้ยโอ้แห้งแล้วทั้งภูเรือน่ะ
อืม
มาทั้งพูดมาเลยโอ้ยหนักกว่าทางนี้บัดนี้เขาขอ เขาลงเขาขึ้นเขาลงเขา
เออ
พัดผมพัดเรียน60 70เนาะเฮากับบ่ได้อันนั้นป่านนั้นน่ะนะ กับบ่ชำนาญทางนะเพราะว่าเพิ่งมา
อ่า
ครับค่อยมา เรื่อยๆมาฮอดภูเรือบัดมาบ่แม่นภูเรือมาฮอดจมซัก
อืม
พอมาฮอดลมซักมืดแล้วบัดนี้
อืม
มันมืดอะไรบัดนี้คำว่ามืดคือค่ำมืดกึ๊บเลยได
ค่ะ
เส้นทางเพิ่นบอกว่าจากอันลมซักไปน้ำหนาว85หรือ89โลนี่ล่ะ
อ่า
เป็นเขาทั้งลูกบาด
เขาทั้งลูก
แหงนักมาทางภูเรือ อ่ะพากันมากับอยู่ฝนตกอีกบัด ครับมากับโอ้แต่ถนนนี่สุดยอดนะถนนโอ้ยงามงามก็ลี
ถนนดีมากบ่คะ
นับตั้งแต่เขาข้อลงมาน่ะงามงามขนาด ถ้ามีโอกาสพี่น้องยูทูบเบอร์ไปเที่ยวนี่ถ่ายมัดมือไปเพราะว่าวิวมันสวยอหลี
ค่ะ
ได้เป็นร้อยคลิป
แต่ว่าด้วยความที่เรารีบเร่งแล้วก็บ่ได้ทำคลิปบ่ได้สนใจคลิปน้ำเนี่ยเอาไป
ค่ะ
แต่ก็ โทรรายงานคุณลุงอยู่ว่าฮ้อนหันฮ้อนนี่ คุณลุงก็บอกว่าบ่ต้องฟ้าตรงนี้อย่างเด้อมาก็ถ่ายคลิป
ค่ะ
นะนี่แล้วก็เพิ่นก็บอกว่าพิษณุโลกมีวัดนั่นวัดนี้ ให้ไปเที่ยววัดนี้แต่ด้วยความเวลามันจำกัดนะ
ค่ะสำหรับที่นี้ก
ก็เล็ยเป็นลักษณะแบบว่า
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
พอมาฮอดอันลมซักมืด ขับรถเข้าไปนะ